สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง re-entry permit นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งได้รับ green card และย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา และคุณมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางกลับประเทศไทยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม และคุณคิดว่าคุณจะอยู่นอกประเทศสหรัฐอเมริกาเกิน หก เดือน หรืออาจจะเกิน หนึ่ง ปีนะคะ ถามว่าคุณจะมีวิธีไหนบ้างที่สามารถรักษาสิทธิ์กรีนการ์ดเอาไว้ได้ จะต้องยื่นเรื่องที่ไหน ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ใช้เวลานานแค่ไหน เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันในคลิปนี้นะจ๊ะ Re-entry permit คืออะไร Re-entry permit พูดง่ายๆก็คือ travel document หรือเป็นใบอนุญาตเพื่อขอกลับเข้าประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ ในกรณีของคนที่ถือใบเขียวและต้องการที่จะออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาไปเกิน หนึ่ง ปีนะคะ ถ้ารู้ตัวว่าจะออกไปนานเกิน หนึ่ง ปี คุณจะต้องขอ re-entry permit ล่วงหน้าก่อนที่คุณจะบินออกประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เรื่องนี้สำคัญมาก ถ้าเกิดคุณไม่ขอ re-entry permit เอาไว้ล่วงหน้าแล้วเนี่ย แล้วคุณออกไปเกิน หนึ่ง ปีแล้วคุณจะกลับเข้ามาด้วยใบเขียวที่คุณมีอยู่เนี่ยไม่ได้นะคะ ตม.เขาจะ stop คุณนะจ๊ะ โอเค และการขอ re-entry permit นี้นะคะ คุณสามารถที่จะยื่นเรื่องกับทาง ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ โดยที่คุณก็ไปกรอกแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็น Application of Travel Document นะคะ มีประมาณ ห้า หน้ามั้งคะ พี่มดจำไม่ผิดนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่มดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนี้นะคะ ทุกคนจะได้กดไปหาแบบฟอร์มที่ถูกต้องได้ แล้วก็แนะนำให้อ่าน instruction คือคุณจะต้องอ่าน instruction ในการกรอกแบบฟอร์มก่อนที่คุณจะกรอกเพื่อที่จะได้เป็น guideline เป็นแนวทาง แล้วก็จะได้กรอกข้อมูลได้ถูกต้อง แล้วก็ตรงตามกับวัตถุประสงค์ที่แบบฟอร์มเขาถามคุณนะจ๊ะ ค่าธรรมเนียมในการขอ re-entry permit นะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ บวกกับค่า biometric ก็ แปดสิบห้า เหรียญ รวมแล้วเป็น หกร้อยหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ และทาง ยู เอส ซี ไอ เอส แนะนำว่าให้คุณยื่นเรื่องขอ re-entry permit ล่วงหน้าอย่างน้อย หกสิบ วันก่อนที่คุณวางแผนจะเดินทางบินออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ และทาง ยู เอส ซี ไอ เอส จะใช้เวลาโดยประมาณ สาม เดือนถึง เจ็ด เดือนในการอนุมัติเจ้าตัว re-entry permit ของคุณเนี่ยนะคะ คุณไม่ควรเดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนที่คุณจะได้รับจดหมายยืนยันหรือจดหมายนัดไปทำ biometric biometric ก็คือไปการถ่ายรูป การเก็บลายนิ้วมือทำ fingerprint ต่างๆเนี่ยนะคะ คุณควรจะต้องไปทำสิ่งเหล่านี้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็รอให้ทาง ยู เอส ซี ไอ เอส เขาอนุมัติเคสของคุณเพื่อที่คุณจะได้เจ้าตัว travel document อ่า travel document มันก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นเล่มสีเขียวๆอันนี้นะคะ แล้วเจ้าตัว travel document เนี่ยนะคะ มันจะมีอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะคะ maximum ก็คือ สอง ปีนะคะ แล้วคุณต้องรอให้ได้เอกสารตัวนี้ก่อนที่ที่คุณจะเดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกานะจ๊ะ คุณต้องมีตัวจริงอันนี้นะจ๊ะ ทีนี้ก็จะมีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องสงสัยว่าตกลงแล้วคนที่ถือใบเขียวเนี่ยสามารถที่จะออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาได้กี่เดือนกันแน่นะ ออกไปมากกว่า หก เดือนแล้วจะกลับเข้าไม่ได้จริงหรออ่ะจากข้อมูลอ้างอิงในเว็บไซต์ของ ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะเขาระบุไว้เลยนะคะว่าคนที่ถือใบเขียวสามารถที่จะออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาได้ไม่เกิน หนึ่ง ปี ไม่เกิน หนึ่ง ปีนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณออกไปนอกประเทศสหรัฐอเมริกากลับไทยไป หก เดือนแล้ว ถามว่าสามารถที่จะกลับเข้ามาอเมริกาได้ไหม กลับเข้ามาได้นะคะ โดยใช้ใบเขียวของคุณนะคะ แต่มันก็จะมีบางเคสบางกรณีนะคะ ที่เขาเคยติดตมหรือเข้าห้องเย็นแบบมันเป็น มันขึ้นอยู่กับว่าคุณไปเจอตม port ไหน ลงสนามบินไหนเขาก็จะอาจจะ question ได้นะคะ ว่าทำไมไปนานเกิน หก เดือนนะอ่ะ ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าออกไปเกินหกเดือน แต่ว่าไม่ถึง หนึ่ง ปีต้องขอ re-entry permit ไหม อันนี้ก็จริงๆแล้วก็ไม่ต้องนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้ตัวว่าคุณจะออกไปนานเกิน หนึ่ง ปีเนี่ย คุณจะต้องขอ re-entry permit นะจ๊ะ คุณผู้ชมถามว่าเราสามารถที่จะขอ re-entry permit จากนอกประเทศสหรัฐอเมริกาได้ไหม เช่นตอนนี้เนี่ยอยู่เมืองไทยแล้วก็ด้วยด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะ อยู่นานเกิน หนึ่ง ปีแล้ว แล้วก็ก่อนออกมาเนี่ยไม่ได้ขอ re-entry permit เพราะไม่คิดว่าจะออกมานานเกิน หนึ่ง ปีนะคะ ถามว่าในกรณีนี้จะขอ re-entry permit ได้ไหม ขอไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าคุณจะต้องขอ re-entry permit ภายในประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้น เนื่องจากว่าคุณจะต้องไปทำ fingerprint ถ่ายรูปทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อ่ะทีนี้ถามว่าแล้วถ้าเกิดปัญหานี้จะทำอย่างไร คุณจะต้องไปขอ returning resident ค่ะ returning resident ก็คือการขอวีซ่า เอส บี วัน ซึ่งคุณสามารถทำเรื่องขอกับทางสถานทูตอเมริกาในในประเทศไทยได้นะคะ ทีนี้มันก็จะมีคำถามที่พบบ่อยๆนะคะ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณยื่นขอ re-entry permit ไปแล้ว ยื่นแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามหนึ่ง ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วระหว่างที่เคสของคุณเนี่ยมัน pending อยู่คุณรอให้ทาง ยู เอส ซี ไอ เอส เขา process case หรือว่าอนุมัติเคสของคุณเนี่ยนะคะ ถามว่าถ้าเกิดคุณมีความจำเป็นที่จะต้องกลับเมืองไทยด่วนแล้วเนี่ย คุณจะกลับออกไปเลยได้ไหมอ่ะ คำแนะนำของ ยู เอส ซี ไอ เอส เนี่ยนะคะ เขาบอกเลยว่าคุณควรที่จะต้องรอให้คุณเนี่ยได้รับจดหมายนัด ทำ fingerprint หรือ biometric เนี่ยให้เรียบร้อยก่อน คือเขาจะต้องอถ่ายรูปเก็บลายนิ้วมือของคุณให้เรียบร้อยก่อน แล้วถ้าเกิดว่าคุณมี plan ที่จะต้องแบบเดินทางกลับด่วนๆจริงๆเนี่ยนะคะ เขาแนะนำให้คุณเนี่ยควรที่จะต้องระบุไปในแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามหนึ่ง เลยตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะว่า คุณอยากจะให้ทาง ยู เอส ซี ไอ เอส เนี่ยส่งเจ้าตัว Travel Document ตัวนี้ไปให้ที่สถานทูตอเมริกาในประเทศไทย หรือในประเทศที่คุณอยู่เนี่ยนะคะ แล้วคุณก็จะไป pick up เจ้าตัว Travel Document ตัวนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เนี่ยคุณควรที่จะต้องโทรเข้าเรียกว่าโทรเข้าศูนย์ ยู เอส ซี ไอ เอส ไปก่อนไปขอคำแนะนำแล้วก็ที่ถูกต้องจากเขานะคะ อันนี้เนี่ย เขาจะพิจารณาเป็น case by case นะจ๊ะ ทีนี้ก็จะมีพี่น้องเนี่ยสงสัยถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่ายื่นแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามหนึ่ง ไปแล้วเนี่ยนะคะ ขอ re-entry permit แต่ทีนี้ไม่รู้นี่ว่าจะต้องรอทำ biometric หรือทำ fingerprint ก่อน แต่ว่าเผลอก็บินกลับประเทศไทยไปแล้วเนี่ยถามว่าจะ ถ่ายรูปหรือว่าส่งไอพิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ยกลับมาที่ ยู เอส ซี ไอ เอส ได้หรือเปล่าอ่าเรียกว่าจะทำจะทำ biometric นอกประเทศเนี่ยได้หรือเปล่าตอบเลยว่าไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าทาง ยู เอส ซี ไอ เอส เนี่ยเขาก็จะมีเขาจะส่งจดหมายนัดมาที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วก็จะส่งตัวคุณเนี่ยไปที่ Field Office หรือเขาเรียกว่าจะเป็น Application Support Center เป็นศูนย์ของ ยู เอส ซี ไอ เอส แบบสาขาย่อยๆ ใกล้บ้านคุณนะคุณจะต้องไปถ่ายรูปแล้วก็เก็บลายนิ้วมือที่ Field Office เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำ Biometric ก่อนที่คุณบินออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยไอ้เคส แบบฟอร์มของคุณเนี่ยมันก็จะโดน deny ได้จากเขาก็จะปฏิเสธ แล้วก็ คุณก็จะมีปัญหาตอนที่คุณจะกลับเข้าประเทศสหรัฐอเมริกานี่แหละจ้ะ ถามว่าถ้า re-entry permit หมดอายุลงแล้ว ต่ออายุใหม่ได้หรือเปล่า ต่ออายุนอกประเทศสหรัฐอเมริกาได้ไหม ตอบเลยว่าต่ออายุไม่ได้นะจ๊ะ คุณจะต้องเดินทางกลับเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนที่ re-entry permit ของคุณจะหมดอายุนะคะ ตามปกติแล้ว re-entry permit เนี่ยจะมีอายุมากสุดคือ สอง ปีนะคะ สอง ปีนี้คือ maximum นะจ๊ะ อ่ะถ้าเกิดว่าหมดอายุลงแล้ว คุณสามารถที่จะไปขอ re-entry permit ตัวใหม่ได้ ก็ไปจ่ายค่า fee ครั้งใหม่ไปเริ่ม process ใหม่ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยตอบคำถามคาใจใครหลายคนไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้และขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดวิวยอดการติดตามนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ก็ขอให้คุณกด subscribe พี่มด แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่มดได้มีผู้ติดตามแสนคนภายในปีนี้นะจ๊ะ ขออวยพรทุกคนโชคดีนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย